ค่ะนักเรียนวันนี้เราก็จะมาต่อกันเลยนะคะ จากวันนั้นที่เราทำในข้อหนึ่งข้อสองไปแล้ว วันนี้เราจะมาต่อกันที่ข้อสามข้อสี่ข้อห้าเลยนะคะ อยู่ที่หน้าเก้าสิบสามค่ะ นักเรียนเปิดไปพร้อมกันเลย เราจะมาเริ่มดูกันที่ข้อสามก่อนนะคะ ข้อสามเขาให้นักเรียนหาความยาวของเส้นรอบวงกลมที่มีรัศมียาวสี่สิบสองข้อนี้รัศมีก็คือตัวอะไรนั่นเองลูก อ่า เขาให้ตัว R มาเท่ากับสี่สิบสอง ทวนสูตรกันอีกครั้งหนึ่ง สูตรการหาเส้นรอบวง สูตรของเขามีสองสูตรคือ สอง พาย r หรืออีกอันหนึ่งคือ พายคูณกับเส้นผ่าศูนย์กลางนั่นเองใช่ไหมเลือกเอาสองสูตรนี้ โดยค่าพายของเรามีสองค่าก็คือ เขาให้มาจะใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ก็ได้ หรือจะใช้ สามจุดหนึ่งสี่ ก็ได้นั่นเอง การที่เราจะเลือกใช้ค่าพาย คุณครูเคยบอกแล้ว การที่เราจะใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ตรงนี้มันมีคำว่าส่วนเจ็ดอยู่ก็คือเป็นการหารใช่ไหมให้เรามาดูที่ตัวรัศมีหรือตัวเส้นผ่าศูนย์กลางนั่นเอง ตัวไหนที่มันเป็นเลขที่แม่เจ็ดหารได้ลงตัว ส่วนใหญ่เราจะนิยมใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด อันนี้ลองท่องแม่เจ็ดซิ เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก ได้ อ่า สี่สิบสอง ดังนั้นอันนี้เราก็มันหารเจ็ดลงตัวใช่ไหม ดังนั้นมันก็ควรใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นั่นเอง ในค่าพายของข้อนี้นะคะ อาเขียนทำแสดงวิธีทำข้างล่างตรงนี้แล้วกันเนาะ ข้อสาม และนี่เขาใช้เขาให้รัศมีมาดังนั้นเราก็ต้องใช้สูตรนี้ เขียนย้ำอีกครั้งค่ะ สูตรเส้นรอบวง เท่ากับ สอง พาย r เท่ากับ สอง คูณพาย เมื่อกี้เราคุยกันแล้วค่าพายเราจะใช้อะไร อืม ยี่สิบสองส่วนเจ็ด R ของเราเอาเป็นอะไรดีคะ อ๋อ ไม่ใช่ R ของเราเอาเป็นอะไรดี R เขาให้มาเป็นเท่าไหร่ เออ ให้เท่าไหร่มา สี่สิบสอง นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ เจ็ด หารตัวมันเองได้หนึ่ง เจ็ด อะไรได้สิบสอง เจ็ด หก สี่สิบสอง อันนี้ก็จะเหลือแค่สองคูณหกได้สิบสอง แล้วก็เอาสิบสองไปคูณกับยี่สิบสองอีกทีหนึ่ง ตรงนี้มีที่ว่างอยู่จัดการเลยค่ะ ยี่สิบสองคูณกับสิบสองได้เท่าไหร่ สอง สองเป็นสี่ สองคูณสองก็เป็นสี่ หนึ่งคูณสองได้สอง แต่ก่อนจะไปเติมสองอย่าลืมเติมศูนย์ หนึ่งคูณสองได้สอง หนึ่งคูณสองก็ได้สอง บวกกันออกมาได้เท่าไหร่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกสองได้หก สองดึงตัวนี้ลงมาเป็นสองร้อยหกสิบสี่นั่นเอง หน่วยเป็นอะไรคะ อืม เป็นเซนติเมตร แบบนี้นั่นเอง เป็นยังไงคะ ง่ายไหมเอ่ย ข้อสามเราได้คำตอบแล้ว เป็นเท่ากับเท่าไหร่คะ ตอบเลย สองร้อยหกสิบสี่นั่นเอง อ่ะ เราไปดูข้อสี่กันต่อค่ะเด็กๆ วงกลมวงหนึ่งมีเส้นรอบวงยาว หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก เซนติเมตร วงกลมนี้มีรัศมีเท่าใด เมื่อเขากำหนดค่าพายมาเป็น สามจุดหนึ่งสี่ นั่นเอง อ่ะ ไปดูข้อสี่พร้อมกันค่ะเขาให้เราหารัศมีใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตทวนสูตรเส้นรอบวงก่อนอีกทีหนึ่ง เขียนย้ำไปนะลูก การเขียนแบบนี้มันทำให้นักเรียนจำสูตรได้มากขึ้น เหมือนเราได้เขียนเป็นประจำนะ เขาให้ขนาดเส้นรอบวงมาคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ใช่ไหม เท่ากับ สอง คูณพายเขาให้มาเป็นเท่าไหร่ สามจุดหนึ่งสี่ แล้วเขาก็ให้เราหาค่ารัศมี รัศมีแทนด้วยตัวอะไร R นั่นเอง ว่าถ้าคูณ R ไปแล้ว มันต้องออกมาได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ซึ่งเขาให้เราหาค่ารัศมีก็คือค่า R นั่นเอง อ่ะ เรามาดูกันก่อน อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก เนี่ย ถ้าสองคูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ ได้เท่าไหร่ อ่ะ ตรงนี้มีที่ว่างอยู่ จัดการคูณในฝั่งนี้เลย สอง สี่ แปด สองคูณหนึ่งเป็น สอง สอง สาม หก ทศนิยมสองตำแหน่งใส่จุดตรงนี้ เป็น หกจุดสองแปด นั่นเอง สิ่งที่เราต้องหา หกจุดสองแปด อะไร คูณกับอะไร และได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ในข้อนี้ในทางเดียวกันเราอยากรู้ว่า หกจุดสองแปด คูณกับอะไรและได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทางกลับกันก็คือเราเอาหก เอาเราเอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ไปหารด้วย หกจุดสองแปด นั่นเองโอเคไหมเราจะเอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ไปหารกับ หกจุดสองแปด แต่การหารทศนิยมเคยเรียนมาแล้ว นี่เขาเรียกว่าตัวตั้ง นี่เขาเรียกว่าตัวหาร ตัวหารเนี่ยมันยังมีอะไรอยู่เลย มันยังมีทศนิยมกี่ตำแหน่ง สองตำแหน่งอยู่เลย ดังนั้นต้องกระเถิบไป เป็นตัวนี้ กระเถิบไปหนึ่งครั้ง สองครั้ง นะคะ เพื่อให้ทศนิยมหาย ก็จะกลายเป็น หกร้อยยี่สิบแปด ออกมาแบบนี้ เพราะกระเถิบจุดทศนิยมไปข้างหลังกี่ครั้งนะ สองครั้ง แน่นอนอันนี้จุดมันอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องขยับสองครั้งเช่นกัน ให้จุดมาอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ที่ว่างก็เติม ศูนย์ กลายเป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบ ไปเลยไปแบบนี้แทนนะคะ ดังนั้นก็ตั้งหารเลย อ่ะดู หกร้อยยี่สิบแปด อะไร ได้หนึ่งมีไหม ไม่มี เอาหนึ่งไปรวมกับสองเป็นสิบสอง หกร้อยยี่สิบแปด อะไรหารสิบสองมีไหมคะ ไม่มี เพราะว่าสิบสองก็ยังเป็นยังไงอยู่ น้อยกว่า หกร้อยยี่สิบแปด ใช่ไหม ดังนั้นก็ต้องรวม สิบสอง ไปรวมกับห้า ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอา หกร้อยยี่สิบแปด อะไรมาหา หกร้อยยี่สิบแปด หาร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ลงตัวไหมลูก ก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นยังไงกว่าคะ อ่า มันน้อยกว่าก็ยังใช้ไม่ได้ใช่ไหมลูก ก็ต้องไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไปรวมกับหก กลายเป็น พัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ซึ่งมันมากกว่า หกร้อยยี่สิบแปด ละ และเราอยากรู้ว่า หกร้อยยี่สิบแปด คูณอะไรอ่ะ ได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก วิธีทำ เอานิ้วปิดนะลูกนะคะ เอานิ้วปิดสองตัวนี้ไว้ และก็ถ้าปิดตัวนี้ สองตัว ตัวนี้ก็จะปิดสองตัวเหมือนกัน ก็จะมาดูแค่ว่า หก คูณอะไรอ่ะ ได้สิบสอง อ่า หก คูณสอง ใช่ไหม ดังนั้นเราจะเอา หกร้อยยี่สิบแปด ไปคูณสองดู อ่ะ ดูซิ หกร้อยยี่สิบแปด คูณสอง ได้เท่าไหร่ สองแปดสิบหก สองสองสี่บวกหนึ่งเป็นห้า สองหกสิบสอง อ่า ได้ออกมาเป็นยังไงกันเลยเนี่ย พอดีกันเลย ดังนั้นอันนี้ใส่สอง พันสองร้อยห้าสิบหก ลบกันออกมาได้ ศูนย์ ดึงศูนย์ลงมา หกร้อยยี่สิบแปด คูณอะไรได้ ศูนย์คะ ก็คูณศูนย์นั่นเอง ดังนั้น ศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์ เรียบร้อย แสดงว่า หารกันออกมาแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่คะเนี่ย ได้เท่ากับสองใช่ไหม ใช่ไหมคะ หนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบ หารหกร้อยยี่สิบแปด แล้วได้ สอง แน่นอน ดังนั้น ดังนั้น มาดู มาดู ดังนั้น หกร้อยยี่สิบ เอาไม่ใช่ หกร้อยยี่สิบแปด สิคะ ขอโทษทีค่ะ หกจุดสองแปด คูณ R ที่ R เนี่ยเท่ากับ สอง จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก นั่นเอง เขียนไปเลย หกจุดสองแปด คูณสอง สังเกตดูตรงนี้ตรงกันเลยใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็เลยตอบตอบได้เลยว่า ดังนั้น R เท่ากับสองนั่นเอง ข้อนี้ก็ตอบตอบได้เลย ตรงนี้ไปตอบเลย ตอบตอบ ตอบเลยค่ะ รัศมี ยาว สอง เซนติเมตรนั่นเอง อ๋อ ไม่ใช่สองเซนติเมตรสิคะ ตรงนี้ครูเป็นยี่สิบ ทำไมคุณครูมาเขียนสองเนี่ย เติมเข้าไปนะลูกนะ เติมศูนย์เข้าไปนะ โถเอ้ย ผิดพลาดเลย รัศมียาว ยี่สิบ เซนติเมตรนะลูกนะ ขอโทษทีค่ะ คุณครูดูผิดเอง ข้อห้าก็เป็นเช่นกัน เขาให้เส้นรอบวงมา ให้นักเรียนหาเส้นผ่าศูนย์กลาง อ่า เขียนสูตรไปพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวข้อนี้ครูใช้ปากกาสีน้ำเงินละกัน โอเค ข้อห้าอยู่ตรงนี้นะคะ สูตร เส้นรอบวงเท่ากับ พายคูณ เส้นผ่าน ศูนย์กลาง อ่ะดู เขาให้เส้นผ่าศูนย์กลางมาเป็น ห้าสิบหกจุดห้าสอง พายเขาให้มาเป็นค่าเท่าไหร่เอ่ย อืม เขาให้มาเป็น สามจุดหนึ่งสี่ ดังนั้นเราเขียน สามจุดหนึ่งสี่ ไปเลย แล้วก็เหลือแค่เส้นผ่าศูนย์กลาง แต่ข้อนี้ถ้าเราจะเขียนเส้นผ่าศูนย์กลางมันอาจจะดูยาวไปใช่ไหม คุณครูให้นักเรียนใช้ตัวย่อละกัน เส้นผ่าศูนย์กลางให้แทนด้วยตัว D ละกัน ข้อนี้เหมือนเดิม เราต้องมาหาว่า สามจุดหนึ่งสี่ อ่ะ คูณอะไรแล้วได้ ห้าสิบหกจุดห้าสอง ทำเหมือนเดิม เราอยากรู้ว่าคูณด้วยอะไร เราก็เอาตัวนี้ไปหารกับตัวนี้ ทำคล้ายๆกับข้อสี่ข้างบนเลย คุณครูนักเรียนทำแค่หนึ่งข้อ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งครูเหมือนเดิม ค่ะ แล้ววันนี้คุณครูก็มีเรื่องมาสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ